ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ LOC เป็นน้ำยาอเนกประสงค์ ก็คือตัว LOC เนี่ยสามารถใช้ได้ตั้งแต่ใช้ในการ ซักผ้าใช่ไหมถูบ้าน เป็นน้ำยาเช็ดกระจก น้ำยาล้างห้องน้ำจะไปเช็ดคราบเปื้อนอะไรก็ได้ อย่างเงี้ยแล้วก็ใช้รีดผ้าอะไรอย่างนี้ด้วย ทีนี้เนี่ยวันนี้เดี๋ยวจะลอง สาธิตเนี่ยหลักๆนะให้ดูถึงประสิทธิภาพของตัวน้ำยาตัวนี้ซึ่งเป็นน้ำยาตัวแรกเลยนะ เป็นสินค้าชิ้นแรกที่แอมเวย์ผลิตออกมา จะเรามาลองดูประสิทธิภาพกันนะอันดับแรกเลย เดี๋ยวเราจะลองดูเรื่องนี้ เดี๋ยวจะขอใส่น้ำในนี้ก่อน เดี๋ยวจะลองสาธิตให้ดูในเรื่องของ น้ำยา LOC เนี่ยสามารถใช้ในการ รีดเสื้อ ให้เรียบได้ใช้เป็นน้ำยารีดเสื้อได้นะเดี๋ยวเราจะเทออกมานะใส่ในฝา ชุบหยอด ทีนี้ เดี๋ยวทางฝั่งขวามือนี้จะเป็นแก้วที่เราใส่ LOC ทางฝั่งซ้ายมือนี้จะเป็นน้ำเปล่าธรรมดาที่ปกติเราใช้ มาลองดูชึบ อันนี้ใส่ LOC ชึบ อันนี้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูเราจะใช้ทดสอบโดยการใช้กระดาษธรรมดานี่แหละ นะจะขยำ ให้แน่นๆเลยเปรียบเสมือนผ้าที่มันยับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องประสิทธิภาพนะ นี่ก็คือกระดาษที่ขยำจนยับ แล้วก็ใส่ สังเกตเห็นอะไรไหมครับ เราลองมาดูกันชัดๆเห็นอะไรไหม แก้ว ที่มี LOC ผ้ามันคลายตัว เห็นไหม ในขณะที่แก้วที่ไม่มี LOC เป็นน้ำเปล่าธรรมดามันยังคงจับตัวเป็นก้อนอยู่เลย นี่ก็คือคุณสมบัติขั้นแรกเลย ของน้ำยาล้างจานตัวนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูน้ำยาล้างจานพูดผิดน้ำยาอเนกประสงค์ LOC ทีนี้เราลองมาดูเราเอาอันนี้ออกบอกเฮ้ยขี้โม้เปล่า ใช่ไหมเดี๋ยวเราตัดตัวนี้ออกนะอันนี้ก็คืออันที่มันเราเอานี้ใส่ให้ดู เห็นไหมแป๊บเดียวคลายตัวเลย เป็นไงดูน่าทึ่งไหม โอเค เดี๋ยวเราตัดนี้ออก ทีนี้ในน้ำยาอันนี้ เรามาดูประสิทธิภาพอันถัดมาคุณสมบัติถัดมาก็คือมันสามารถใช้ถูบ้านได้ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดู เราจะเปลี่ยนตัวแป้งเนี่ยที่เราใช้เนี่ยเป็นฝุ่น เดี๋ยวเราจะลองใส่ฝุ่น ดูนะเวลาเราถูบ้านเนี่ยเราก็ใส่น้ำยาถูพื้นลงไปใช่ไหมในน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเราสังเกตให้ดีๆเนี่ยเวลาเราถูเสร็จปุ๊บมันก็จะมีพวกขี้ฝุ่นจริงไหมขี้ฝุ่นมันก็จะอยู่ลงไปในถัง เราลองมาดู นี่เห็นอะไรไหม อันที่ใช้ LOC น้ำยาน้ำที่มีผสม LOC เนี่ยมันก็จะดึงฝุ่นให้จมตกก้นตกตะกอนลงไปที่ก้นของถังในขณะที่น้ำธรรมดาเนี่ยฝุ่นมันก็ยังคงลอยอยู่ บนไอ้นี้อยู่เลย บนผิวน้ำอยู่เลย ซึ่งมันให้ผลยังไงนี่เราลองมาดูสิ สมมุติว่านี่คือไม้ม็อบนะ เวลาเราถูบ้านมาเสร็จปุ๊บจากหน้าบ้านใช่ไหมเราก็เอาไม้ม็อบไปล้าง ในถังใช่ไหมเสร็จปุ๊บเราก็ยกไม้ม็อบมันขึ้นมา เอาไปถูหลังบ้านต่อ สุดท้ายเราไงอ่ะ มันก็ดึงฝุ่นพวกนี้ เห็นไหมกลับไป อยู่หลังบ้านย้ายฝุ่นจากหน้าบ้านไปหลังบ้านย้ายฝุ่นจากหลังบ้านมาหน้าบ้านสุดท้ายบ้านก็ไม่สะอาดขึ้นเลยเห็นไหมแต่ในขณะที่ของ LOC ไม่มีเพราะว่ามันดึงฝุ่นให้จมตกไปที่ก้นแล้ว เนี่ยนี่คือคุณสมบัติ ของการถูพื้นคุณสมบัตินี้ก็จะมีอยู่ในผลิตภัณฑ์หลายๆตัวของ Amway เช่นกันใช่ไหมอย่างเช่นน้ำยาล้างรถก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันเราสังเกตว่าถ้าเราใช้น้ำยาไม่ดีเนี่ย หรือเราเวลาเราเช็ดรถอะรถที่สีเข้มมันก็จะเกิดรอยขนแมวขึ้นมาได้ใช่ไหมก็หลักการเดียวกัน น้ำยาล้างรถที่ไม่ดีเนี่ยถ้าสมมติว่าเรา เอาผ้าที่เราเช็ดรถเสร็จแล้วแล้วมันมีเศษฝุ่นเศษอะไรติดมาด้วยเนี่ยไปซักแล้วเราก็ยกมันขึ้นมาเหมือนแก้วใบนี้มันก็จะมีฝุ่นติดผ้าขึ้นมาแล้วเราก็ไปเช็ดรถรถมันก็เลยเป็นรอยแต่ถ้าสมมติว่ามันดึงฝุ่นให้จมลงไปที่ก้นใช่ไหมรถเราก็จะไม่เป็นรอย นี่คือคุณสมบัติของ LOC ทีนี้เราลองมาดูเรื่องถัดมา ปกติเนี่ยนะ คราบเปื้อน จากพวกนี้ที่มันเป็นน้ำมันแบบนี้นะปกติแล้วมันจะล้างไม่ค่อยออกถูกไหมมันจะล้างยาก นี่ก็คือทีวีธรรมดาเลย เดี๋ยวจะทำอะไรให้ดู นี่นะ นี่ปกติเนี่ยถ้ามันเปื้อนแบบเนี้ย มันก็จะทำความสะอาดยากมากเลยใช่ไหมบางทีเราล้างด้วยน้ำยาล้างอะไรพวกเนี้ยมันก็จะไม่ออกทีนี้เราลองมาดูกันว่า ถ้าสมมติว่าเราใช้ น้ำยา LOC ในการช่วยล้าง เยิ้ม <laughs> เห็นอะไรไหม มันก็จะหลุดออกมาค่อนข้างง่ายง่ายทีเดียวเลย ทีนี้เสร็จแล้วสมมุติว่าบังเอิญวันนั้นน่ะ มือเรามันเปื้อนแบบนี้ แล้วเราอ่ะก็หาทิชชู่หาอะไรเช็ดไม่ได้เราจำเป็นต้องเอาผ้าเช็ดหน้าของเราเนี่ยออกมาเช็ด ซึ่งดันเป็นผ้าเช็ดหน้าสีขาวแบบนี้ด้วย เนี่ยแล้วเราก็เช็ด ผ้าเช็ดหน้าเราก็เช็ด ใช่ไหมเราก็เช็ดออก เป็นปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ย ทำไงอะกับผ้าเช็ดหน้าผืนเนี่ย ทิ้งสถานเดียวเลยจริงไหมเช็ดให้สะอาดเนี่ย ก็ทิ้งสถานเดียวเลยถ้าเป็นปกตินี่ให้ดูอันนี้ก่อน สะอาดเลยเห็นไหมหลุดหมดเลย ไม่แสบด้วยเพราะว่ามันทำจากน้ำมันมะพร้าวมันเป็นผลิตภัณฑ์แบบธรรมชาติไม่ใช่สารเคมีเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ามือเราอ่ะจะโดนกัดมันไม่ใช่แบบน้ำยา ล้างห้องน้ำอ่ะใช่ไหมทีนี้ผ้าเราเนี่ยสีขาวๆมันก็เปื้อนอ่ะเปื้อนดำแบบเนี้ย ใช่ไหม ทีนี้ ปกติเนี่ยเราก็จะต้องเฟี้ยงทิ้งเลยใช่ไหมผ้า เดี๋ยวจะทำอะไรให้ดู เดี๋ยวปิดเตรียมน้ำก่อน เราก็เอาผ้าเนี่ย เอาไปซัก แค่ขยุ่มขยุ่มน้ำ อย่างกับเล่นมายากล ดู หลุดหมดแล้ว นี่ขนาดยังไม่ขยี้เลยนะเนี่ย หลุดหมดแล้ว เห็นไหมนี่ก็คือคุณสมบัติอีกข้อหนึ่งที่ใช้ในการทำความสะอาดได้ตัว LOC เองเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการห่อหุ้มสิ่งสกปรกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเอาไปเช็ดพวกคราบน้ำมันตัวมันเองมันจะหุ้มพวกคราบน้ำมันไว้ไม่ให้ไปติดกับพวกผ้าพวกเนี้ยใช่ไหมแล้วเสร็จปุ๊บพอเราแค่เอามันไปสะอาดอย่างเงี้ยมันก็จะหลุดออกเลย LOC เนี่ยเป็นน้ำยาที่อเนกประสงค์มาก ขวดหนึ่งนะแค่200กว่าบาทเองถ้าเราดูหลังขวดเนี่ยใช่ไหมราคามันเขียนว่า300ประมาณ300แต่เราซื้อในราคาสมาชิกได้200กว่าบาทขวด1ลิตรเนี่ยนะผสมอะไรทำอะไรได้เยอะมากเลยเอาไปผสมฟอกกี้ใช้ในการรีดผ้าเหมือนที่เราเห็นตอนแรกใช่ไหมแล้วก็เอาไปใช้อาบน้ำหมาก็ได้ อย่างเงี้ยเพราะว่าตัวมันเป็นน้ำมันมะพร้าวใช่ไหมมันสามารถอาบน้ำหมาแล้วทำให้เห็บเนี่ยมันหลุดออกจากตัวหมาได้ ใช้ในการถูบ้านก็เมื่อกี้ก็ได้สาธิตให้ดูไปแล้ว ใช้ในการทำความสะอาดพวกคราบสกปรกทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยได้หมดเลย เพราะฉะนั้น LOC เนี่ย เป็นน้ำยาที่อเนกประสงค์มากๆ อยากให้ลองมีติดบ้านเอาไว้อะใช่ไหมจริงๆมันแค่200กว่าบาทเองมันใช้ทำอะไรได้สารพัดเลยคุ้มกว่าราคานี้เยอะมากๆอะซื้อติดบ้านเอาไว้ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากธรรมชาติ ปลอดภัยประสิทธิภาพสูงมากใช่ไหมแล้วก็ประหยัดมากเพราะขวดแค่นี้แค่200กว่าบาทเองใช่ไหมแล้วก็แถมยังรับประกันความพอใจด้วย อย่างเงี้ยโอเคก็อันนี้เป็นส่วนของตัว LOC